พี่ nadech ว่าไงบ้าง
พี่ nadech ชอบพี่ nadech บอกว่าสวย พูดอย่างอื่นก็ไม่ได้แล้วล่ะ
ชมอย่างเดียวชมอย่างเดียว
<laughs> ค่ะ
เขาจะมีบ้างไหมปาร์ตี้สละโสดของเขาอ่ะ
มีค่ะมีค่ะ
มีกับภาพตัดแล้วเจอ
ของเขาหลายวันด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่วันเดียวแบบย่าค่ะ
แล้วเรารู้ไหมว่าพี่ nadech เป็นคนจัดแจงเตรียมเอง
พี่แบร์แค่เหมือนอารมณ์เหมือนย่าค่ะ ที่เหมือนแบบบอกว่าแบบต้องการอะไรบ้างโจทย์มีอะไรบ้างค่ะ ก็พวกผู้ชายหนุ่มๆเหมือนแบบเขาก็like เห็นของย่าแล้วเขาก็เริ่มแบบโอ้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มให้ nadech แล้วล่ะ
ต้องจัดให้มันใหญ่กว่า
แล้ว
ไม่ต้องใหญ่กว่านะ
แล้วย่ากังวลไหม
ไปไหว้พระกันนะ ไปนั่งสมาธิ
ไม่ของเรามันผ่านไปแล้วไง
ไปอยู่เฉยๆสวดมนต์
อันนี้ที่พูดมามันคือตรงแสดงว่าเรา คิดมีภาพในหัวไว้แล้วถ้าเขารวมตัวกันเมื่อไหร่
ของเขามากกว่าย่าด้วยค่ะ ของเขาน่าจะประมาณแบบ18 คนนะคะก็
สมาชิก
มีฝากอะไรบอกเขาไหมว่าบอกพี่ nadech ไหมว่าพี่แบร์ครับ
ไม่ได้คือพี่แบร์ไม่ได้ห้ามอะไรย่าค่ะย่าก็เลยรู้สึกว่าเราต้องแบบ extend courtesy อันนี้ไปให้เขาด้วย แค่บอกว่าอย่าเจ็บตัว เพราะว่าใกล้แต่งแล้ว อย่าแบบ อย่าเป็นอะไรมากนะอะไรอย่างนี้
ก็มี
แต่เขาเป็นคนหาสถานที่นะมา
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นคนหาสถานที่เองค่ะ ว่าแบบอยากไป ชิลๆพูดอย่างนี้ค่ะ
เขามีคำปรึกษาย่าไหมว่าเอ้ยแบบ เขาเลือกที่นี่แบบโอเค
ไม่ค่ะ ก็แค่บอกว่า อยากไปที่ไหน อยากทำอะไร
เออ
อยากรู้ด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ได้แอบไปดูไหม
อยากรู้ด้วยอ่ะ
อ่
ไม่มีอะไร
อ๋อ โอเค
แต่หลายๆคนก็ลุ้น
แสดงว่า แสดงว่าเธอก็ท้องพร้อมคิมใช่ไหม
<laughs> ย่าเหรอคะ
ใช่เพราะคิมบอกว่ายาบอกให้รอ
นัดกันเลยไหมอ่ะ
No ไม่ได้นะ
อ๋อ no no
คือ ย่าเป็นพวกแบบ FOMO ค่ะ like ไม่อยาก miss out แบบเพื่อนทำอะไรก็อยากมีส่วนร่วม แต่อันเนี้ยขอไม่มีส่วนร่วม
แต่คิมย้ำหลายครั้ง
Of course นี่คืออันนี้ this is the girl dream อยู่แล้วถูกไหมคะแบบคิมคือแบบ like my sister ที่อาจจะไม่ได้แบบกำเนิดมาจากที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็คือ my sister แต่เรื่องนี้เราอาจจะต้องแยกกันทำค่ะ
เอ้าสรุปไม่ได้ท้องคู่กันแล้ว
ไม่มีทาง
เขาบอกว่าท้องพร้อมเขาบอกว่าอยากท้องพร้อมกัน
ไม่นะ หนูขอแต่งก่อนแล้วกัน
อ่า
ย่าน่าจะต้องได้แต่งก่อนถ้าค่ะ
ก็เขาบอกว่าพอแต่งเสร็จเขารอท้องพร้อมกันเลยจะได้แบบว่าไปช้อปปิ้งแผนกเด็กด้วยกัน
เหรอ ก็ถ้าอย่างนั้นก็อีกสักพักใหญ่ ๆ เลยค่ะ
ให้คิมหน่อยไปพักเลย
ใช่ให้คิมรออีกสักพักเลยค่ะ
อันนี้บอกแจ้งคิมไม่ทราบเหรอ
รู้แล้วคิมรู้แล้วค่ะ
อ้าวแต่คิมยังไม่รู้เลย
หลายๆคน หลายๆคนลุ้นวันแต่งของเราเพราะว่าแบบนับปฏิทินรอดูว่าเมื่อไหร่ญาญ่าจะลงรูปขอนแก่น
อ่าใกล้ใกล้มากๆแล้วค่ะ
ก็คือต้นเดือน
ไม่ใช่เดือนหน้าแน่นอน
ไม่ใช่เดือนหน้าแน่นอนงั้นก็มีนาแล้วถ้างั้นนะ
ใช่ค่ะ
มีนา เมษา
จะสงกรานต์ก็ไม่ได้แล้ว
ก็มีนา
I don't
เออ
ครึ่งปีแรกแน่นอนค่ะ
ไตรมาสแรกใช่ไหม
อะไรนะคะ
ไตรมาสแรกใช่ไหม
อะไรนะ
ต้นเมษาแต่งพฤษภา
ไตรมาสแรกใช่ไหม3 เดือนแรกใช่ไหม
ก็คือ
3 เดือนแรกใช่ไหม เอาละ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 
อันนี้ อันนี้เขินหรือโชว์แหวน
ก็คือปลายมีนาแล้วก็แต่งพฤษภา
I don't know
ไม่หลุด
เดี๋ยวรอลุ้น
ไม่หลุดเลย
ย่าไม่อยากเป็นคนหลุดอยากให้nadech เป็นคนหลุดมากกว่า
ให้พี่แบร์พูดดีกว่าแล้ววันที่3เดี๋ยวพี่แบร์จะพูดใช่ไหม
งานขอนแก่นเป็นงานของพี่แบร์ล้วนๆเลยค่ะ
แต่เป็นคนพูดวันนั้น
แต่ญาติเตรียมพร้อมหมดแล้วใช่ไหม
ก็เริ่ม ประมาณย่าว่า 80% ได้แล้วค่ะ
แฟนคลับบอกว่าต้องถ่ายทอดสดแล้วแหละงานแต่งญาญ่า
เออจะมีไหมจะมีไลฟ์ไหม
จะอยากเห็นบรรยากาศนั่นนู่นนี่
ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยค่ะ งานกรุงเทพแล้วกัน เชิญพี่ๆทุกคนนะคะ
พี่ทุกคนช่วยไลฟ์
แข่งหมดแล้ว
งานกรุงเทพไง
ไม่มี
ก็ญาญ่าก็มาคุยกรุงเทพก็พยักหน้าตามคำตอบ
ก็
ไม่น้องบอกว่าจะขอไปทำกันเหรอ
ไอ้พี่
เป็นอีกหนึ่งไอเดีย
Oh my god เหงื่อแตก
ไม่สนใจงานถ่ายทอดสดด้วยเหรอ
พี่อยากดูด้วยไง
แฟนคลับ
ได้มากันแน่นอนค่ะ
จะไม่แจ้งวันที่พี่จะไปถูกกับวันไหน
ใช่
เตรียมตัวไม่ถูกแล้วเนี่ย
อันนี้ครึ่งปีหลังค่ะ
ครึ่งปีหลัง
ก็คือเป็นปาร์ตี้ครึ่งปีหลังฉลอง
ฉลอง
เดือน6คือครึ่งปีถูกป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าปลายมี
นิดเดียวหลังจากครึ่งปีค่ะ
ปลายมีนาคือไปขอนแก่น
ใช่ไปมีนาขอนแก่น
อธิบาย
อธิบายไปคร่าว
ใกล้เคียงมาก
เก่งมาก
ใช่ค่ะ
ก่อนจะลุ้นงานแต่ง
โอเคครับพี่ย่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะลุ้นงานแต่งก็ดูแหวนญาญ่าไปก่อน